พระธรรมเทศนา ของท่านหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอน สิบสามนาทีกับคำถามของน้องอูโน่
มีปัญหาอะไรไหม จะคุยจะถามอะไร จะถามอะไรไหมครับอืม อยากถามอะไรไหมลูกเอามามาเอาไมค์มาให้นี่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 พระเอกอยากจะถามพระเอก เอกอยากจะถามพระเอก
ทำยังไงคนถึงปล่อยวางเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ผู้ใหญ่ถามให้ถามเรื่องเราถามเองเนี่ยแหมเธอถามขั้นนี้ถึงถามถึงขั้นปล่อยวางเลย
อันอันนี้ผม
กี่ขวบเนี่ยสิบเอ็ดขวบถามจริงๆเหรออยากจะปล่อยวางโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ทั้งหลายฟังให้ดีนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับก็คือแบบ ปกติคือผม
เอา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 หัวไม้พวกนี้ไม้ไม่ค่อยดูดเออ
คือ ผมเป็นคนที่บางทีก็ ยึดติดมากเกินไปหรือบางทีผมเครียดเกินไปอะครับอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออูโน่ครับ
อูโน่
ครับ
อูโน่อายุเท่าไหร่ลง
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดขวบโอ้โห
วันนี้สิบเอ็ด
อูโน่รู้สิบเอ็ดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหหนึ่งหนึ่งเนาะ อูโน่รู้ได้ยังไงว่า หนูยึดติดมากเกินไปเครียดมากเกินไปทำไมหนูจึงรู้ว่าหนูเนี่ยยึดติดมากเกินไปมันเป็นยังไงที่ว่าหนูยึดติดมากเกินไปหนูเครียดมากเกินไป
เวลายึดติดมากเกินไปก็คือรู้สึกว่าใจมันเป็นทุกข์อะครับ
โอ้โหยึดติดมากเกินไปใจเป็นทุกข์ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดา ยึดติดมากเกินไปใจเป็นทุกข์ แล้วหนูยึดติดกับอะไรล่ะลูก อะไรที่หนูยึดติดที่ทำให้ใจเป็นทุกข์
บางทีเหมือนกับว่า เวลาเรื่องคนอื่นคุยกันถ้าคุยอะไรซีเรียสผมก็จะประมาณว่าผมจะเก็บกลับไปคิดอะอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม แล้วคิดไม่ซีเรียสไม่ได้เหรอลูก เอาเก็บกลับไปคิดอย่างไม่ซีเรียสไม่ได้เหรอ
เวลาผมคิดผมเป็นคนคิดอะไรผมคิดจริงจังคือผมมองแบบไกลๆเลยอะ
อืมเอาจริงเอาจังเลย
ใช่ค่ะเพราะบางที เรื่องส่วนใหญ่ที่ผมเก็บกลับไปคิดเป็นเรื่องใหญ่ๆ
เหรอโอ้โหเรื่องเล็กๆไม่คิดด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลย
ประมาณเนี้ยครับ ไม่ใช่ครับพอดีผม ผมกลับไปคิดเรื่องที่บ้านเยอะเลยประมาณ
อืม แม่ มีสาระมีสาระ เป็นเด็กที่มีสาระ อืม ทำยังไงเราจะ คิดแล้วไม่ให้มันเครียดอะลูก เออทำไงเราจะคิดแล้วไม่ให้มันเครียด ได้ไหม
ถ้า ถ้าคิดเรา
เราก็อย่าเอาใจไปผูกได้ไหมอ่ะ เราคิดแล้วเราก็อย่าเอาใจไปผูกได้ไหม
ก็ได้นะครับ
เออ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 ถ้าเราคิดแล้วไม่เอาใจไปผูกก็ไม่เครียดเลยหรอก แต่เราคิดแก้ปัญหาได้ เพราะปัญหาให้เราคิดเนี่ย มันมีทุกตลอดเวลาเลยลูกเยอะมากเรื่องมากมายในครอบครัวในโลกเนี่ยหนูต้องคิดแก้ปัญหาอย่างนี้ให้ให้ตัวเราเองและปัญหาของคนอื่นเนี่ย จะหนูไปทำงานก็แก้ปัญหาในที่ทำงานเนี่ยหนูต้องคิดอย่างนี้เรื่อยไป แก้ปัญหาหนูเก่งมากนะฝึกหัดการคิดแก้ปัญหาตั้งแต่เด็กเนี่ยเก่งมากเลยล่ะ อันเนี้ย อย่างเนี้ยเนี่ย ถ้าหนูเนี่ยฝึกหัดคิดแก้ปัญหาให้แก่ตนเองปัญหาครอบครัวปัญหา ของโลกปัญหาของสังคมปัญหาในการงานเนี่ยหนูคิดฝึกหัดคิดตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยหนูจะฉลาดมากเลย จะเป็นคนฉลาดปราดเปรียวมากสนับสนุนนะให้คิด แต่หนูจะต้องไม่เครียด คือต้องไม่เอาใจไปผูกกับผลที่จะเกิดขึ้น คือผลที่จะเกิดขึ้นเราต้องไม่เอาใจไปผูกล่วงหน้า เราก็คิดแก้ปัญหามันแก้ไม่ได้เราก็หาวิธีอื่นมาแก้อีกมันแก้ไม่ได้เราก็หาวิธีอื่นมาแก้อีก อ่าสมมติปัญหานั้นน่ะมันแก้ไปได้แล้วหนูจะคิดว่า มันแก้ได้แล้วมันจะมันจะหมดสิ้นไปแล้วหนูจะเลิกหมดไม่เลิกคิดมีปัญหาให้คิดแล้วไม่มีหรอก ปัญหามันมีมาให้ให้แก้ได้ตลอดเวลาเลย ฉะนั้นหนูก็ยิ่งฉลาดมากถ้าหนูจะแก้ปัญหาหนูก็ยิ่งฉลาดมากฉลาดมากฉลาดมากแต่หนูจะต้องไม่เครียดกับผลที่เกิดขึ้นไม่เอาใจไปผูก เอาใจไปผูกกับเขา หนูช่วยเขาคิดได้ แต่หนูอย่าเอาใจไปผูกกับผลที่จะเกิดขึ้นและอย่าเอาใจไปผูกกับเขา หนูก็จะเป็นคนฉลาดมากเลยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งโลกถ้าไม่เอาใจไปผูกแต่ถ้าหนูเอาใจไปผูกเนี่ย มันคิด ไม่ได้นานเราก็ปวดหัวตายไปก่อนแล้วใช่ไหมเราก็เครียดตายไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนให้
ใช่ครับ
เราฝึกหัดการคิดแก้ปัญหามากๆขึ้นเราก็เราแก้ได้เราก็ฉลาด ฉลาดมากขึ้นฉลาดมากขึ้นไปเรื่อยแต่เราจะต้องฝึกไม่เอาใจไปผูกนะเอาใจไปผูกพันกับเขาเอาใจไปผูกพันกับปัญหานั้น เออเหมือนกับอย่างเนี้ย หลวงตาเนี่ย เออหลวงตาเนี่ยนะ หลวงตาเมื่อก่อนเป็นผู้พิพากษา เออเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายมาก่อนแล้วก็เป็นผู้พิพากษา ทั้งทนายความทั้งผู้พิพากษาเนี่ย มีหน้าที่ตัดสินปัญหา ของคนที่ทะเลาะกัน ดังนั้น ตัดสินปัญหาแก้ปัญหาของคนที่ทะเลาะกันทุกวันทุกวันเลยวันละหลายหลายคู่หลายคดี เออแต่ถ้าหลวงตาเนี่ยแก้ปัญหาแล้วเอาใจไปผูกคงตายไปนานแล้ว เออเราก็แก้ปัญหาแต่ไม่เอาใจไปผูกอืม เรียกว่าแก้ปัญหาด้วยใจเป็นกลาง แก้ปัญหาด้วยใจเป็นกลาง เราอย่าเอาใจไปผูกลำเอียงข้างใดข้างหนึ่งต้องเที่ยงธรรม เราต้องแก้ปัญหาด้วยใจที่เที่ยงธรรมไม่เอาใจไปผูกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราแก้ปัญหาพ่อแม่แก้ปัญหาครอบครัวถ้าเราเอาใจไปเข้าข้างแม่เราก็จะเครียดเราเรียกว่าไม่เที่ยงธรรมถ้าเราแก้ปัญหาเอาใจไปเข้าข้างพ่อเราก็จะไม่เที่ยงธรรมเออถ้าเอาแก้ปัญหาเอาใจไปข้างตัวเราเองเราก็จะไม่เที่ยงธรรม เราต้องมีใจเที่ยงธรรมกับทุกปัญหาต่อทุกคน นั่นแน่เราจึงจะไม่ทุกข์ไม่เครียดเราสามารถจะเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหานั้นหรอก
พ่อผมก็บอกเหมือนกันว่าเวลาจะแก้ปัญหาอะไรถ้าคิดไม่ออกให้ถอยออกมาหน่อย
เออก็อย่างนั้นเนี่ยคล้ายๆทำนองนั้นเนี่ยแล้วก็เหมือนอิคิวซังอะหรอกดูหนังอิคิวซังไหม
อ๋อเคยครับ
เออนั่นแน่เราคิดไม่ออกเราก็ถอยมาก่อนมันอาจจะไม่ออกตอนนั้นหรอกขนาดหลวงตาเนี่ยแก้ปัญหามาเยอะบางครั้งก็ คิดไม่ออกว่าปัญหานี้จะแก้ยังไงก็ติ๊กตอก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  เหมือนอิคิวซังอย่างนั้นเนี่ย บางทีไม่ได้ติ๊กตอกวันเดียวนะ มันติ๊กตอกแบบนั้นน่ะหลายวันเลย นั่งโดยเฉพาะตอนนั่งส้วมเนี่ย มันมีเวลาติ๊กตอกมาก เพราะไม่มีใครมากวนนะ พอนั่งส้วมเนี่ยมีเวลาที่จะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว่าปัญหานี้มันจะแก้ยังไงนะ ปัญหานี้มันจะแก้ยังไงนะแก้ไม่ตก แล้วก็บางทีปัญหามันง่ายๆนะตายน้ำตื้นเราแก้ไม่ตกเอง พอพอมันติ๊กตอกมันปิ้งขึ้นมาเหมือนอีคิวซังเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บ ปัญหามันง่ายๆทำไมเรา คิดไม่ออกตั้งแต่แรกมันต้องติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเงี้ยตั้งหลายวันอย่างเงี้ยหนูก็ต้องอย่างนั้นหรอกเวลาแก้ปัญหาต้องอืมสงบใจหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ปัญหานี้มันจะแก้ยังไงมันจะออกไงด้วยสวยๆนะที่ไม่ทำให้คนใดคนหนึ่งเดือดร้อนไม่เราไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนอย่างเงี้ยหรอก มีหลายครั้งที่ปัญหาเนี่ย ที่เข้ามาหาแล้วมัน มันถ้าเราเนี่ยไม่มีปัญญามันจะทำให้ เป็นคนที่เราจะเดือดร้อนทันที นะเช่นว่า เอออย่างเนี้ย เออหนูฟังเขาก็จะคงก็จะเข้าใจอายุสิบเอ็ดขวบคงเข้าใจก็มี มี ท่านหนึ่งที่ฝึกจิตเป็นผู้ที่มีคนเคารพนับถือเยอะ ฝึกจิตมีคนเคารพนับถือเยอะ เออ ท่านก็ฝึกจิต ด้วยวิธีเออพิจารณากาย ท่านก็ฝึกด้วยวิธีพิจารณากายนะให้เห็นกายเนี่ยมันมันเน่าเปื่อยผุพังไปมันสลายไปไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนท่านก็พิจารณากายมานานหลายปี อยู่ๆก็ มีลูกหลานของท่าน มีฝ่ายท่านหนึ่ง ไปฝึกจิตด้าน เห็นจิตดูจิตเห็นจิต พิจารณาจิต ก็มามาว่าไอ้ฝ่ายนี้ ว่า ฝ่ายนี้ปฏิบัติผิด ที่ดูกายพิจารณากายต้องมาดูจิต ก็เถียงกันไปเถียงกันมาว่าฝ่ายว่าที่ว่า พิจารณากายดูกายเนี่ยก็ว่าฝ่ายที่ดูจิตเนี่ยผิดเลยเถียงเกิดการทะเลาะกันสองกลุ่มใหญ่ พากันมาหาหลวงตา <laughs> ว่ากันมาหาหลวงตา นั่นแหละ หลวงตาก็ โอ้โหคนกำลังมีอารมณ์มาทั้งคู่มา มาทำไมเนี่ยมามายังไงมายังไงโอ้โหหลวงปู่มายังไงหลวงปู่อายุตั้งเก้าสิบแล้วเกือบเก้าสิบแล้วพาคนมาก็เต็มห้องหมดเลยเต็มเลยตอนหลวงตาเป็นผู้รักษาอยู่ พาคนกันมาเต็มห้องเลยสองฝ่าย มาทำไมเนี่ยโอ้โหมีอะไรผมรับใช้มีอะไรให้กับผมรับใช้หลวงปู่พรรษาสูงแล้วมีคนเคารพนับถือเยอะ จะมาให้ผู้รักษาตัดสินซะหน่อยดูซิว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกโอ้ยตายแล้ว เราตัดสินคดีบนบัลลังก์มาเยอะอยู่ๆมาให้เราตัดสินคดีทะเลาะกันแบบนี้ ตาย ทำไมเอาเผือกร้อนๆมาโยนใส่เนี่ย เออ ถ้าขืนบอกว่าฝ่ายนี้ผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็ถล่มเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งจะตายแง่แง่ เอาจะไปบอกว่าฝ่ายนี้ถูกฝ่ายนี้ผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็ถล่มไม่ได้ไม่มีส่วนได้เสียแต่จะแย่เอาแต่เนี้ย เอ๊ะทำยังไง แกล้งหลับตาเลยติ๊กตอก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 ไม่หลับตาจริงๆหลับตาอยู่พักใหญ่นะ ทุกคนเงียบกิ๊บเลย เงียบกิ๊บเลยว่ามันจะออกยังไงปัญหานี้มันจะออกยังไงโอ้แต่ละคนมาแบบเหมือนไฟเลย กำลังจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ ตอบยังไงก็โดนถล่มอย่างเดียวเนี่ยไม่ว่าตอบใครผิดใครถูกโดนถล่มอย่างเดียวเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองหน้าก็ดูว่าแขวนคอ ติ๊กตอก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 อยู่ในจิตนี่ก็ได้ในสมองเลยนะเอ๊ะอีคิวซังเดี๋ยวขอเป็นอีคิวซังมัน ภาคใหญ่ปิ้ง เลยก็บอก เลยก็ ตั้งใจฟังกันให้ดีนะ ถ้าบอกว่าฝ่ายนี้ถูก ฝ่ายนี้ก็จะ ดีใจเอ้พึงพอใจ การพึงพอใจที่ได้อย่างใจ ดีใจที่ได้อย่างใจเราชนะแล้วมันก็เป็นกิเลสฝ่ายพอใจเออ ถ้าบอกว่า ฝ่ายนี้ถูกไอ้ฝ่ายนี้ผิดไอ้ฝ่ายนี้ก็ไม่พอใจโมโห ความไม่พอใจก็เป็นกิเลส เออ แต่ขั้นมาบอกฝ่ายนี้ อีกฝ่ายหนึ่งว่าฝ่ายนี้ถูก ไอ้ฝ่ายที่บอกว่าถูกก็ต้องฝ่ายนี้ก็ต้องพอใจ แล้วก็เฮ้ดีใจสะใจ นี่การดีใจสะใจพอใจก็เป็นกิเลส <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ที่เป็นฝ่ายผิดก็จะไม่พอใจอีก แล้วก็จะโมโห ความโมโหความไม่พอใจก็เป็นกิเลสอีก แต่ธรรมะ เหนือความพอใจ และความไม่พอใจ เหนือความถูกและความผิด จึงเหนือความพอใจ และความไม่พอใจ เมื่อใดใจเข้าถึงความเป็นกลาง มีความเที่ยงธรรม ก็จะสิ้นความพอใจสิ้นความไม่พอใจไม่มีผู้ใดถูกไม่มีผู้ใดผิด เอ้สองฝ่ายตบมือ <laughs> รอดตาย เลยรอดตายไม่โดนเหยียบ <laughs> เลยรอดตายไม่โดนเหยียบนี่อีคิวซังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นไหมจะต้องมีปัญญารู้จักแก้ปัญหาไม่เอาไม่เอาตัวเข้าไปโดนถล่ม <laughs> ใจต้องเที่ยงธรรมนั่นแหละคือเป็นธรรม เออธรรมเป็นธรรมเนี่ยกินกับธรรมนอนกับธรรมอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมคือมีใจที่เที่ยงธรรม เป็นเออต้องฉลาดต้องเป็นผู้ที่ฉลาดในการแก้ปัญหาโดยที่ไม่เอาใจไปผูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ให้เขาทะเลาะกันไม่ให้เกิดความลำเอียงเราต้องเที่ยงธรรมเข้าใจไหมเออแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างแบบนี้เยอะมากที่จะต้องให้แก้ เราก็ให้มีใจเที่ยงธรรมนะเข้าใจไหมเอออย่างเงี้ยเราก็จะไม่เครียดหรอก